ก็ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Natsuki Kasumi เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับวันที่2วันที่2อะไร ก็อยู่กับวันอาทิตย์ตั้งแต่เมื่อวาน เราได้เอาคลิปลงยังวะยังนะ เดี๋ยวก็ลง2คลิปไปเลย เพราะว่าเมื่อวานก็คือว่าจะเอาคลิปลงแต่เมื่อคืนผมไม่ได้นอนไง ผมเล่น ยันเช้าโต้รุ่งเลยครับ นอนก็7โมงอะ7โมงเช้า แล้วก็ตื่น10โมง โอเค วันนี้ จะถามว่าเพชรได้จากไหนได้มาจาก PVP นะครับ โอเค เราก็มา ล่าริวนายกันต่อ เมื่อวานเราล่าจากด่าน1ซีซีนะ โอเค ติดอ่าง วะ <coughs> งั้นเรามาล่าจากด่านนี้กัน งี้ถ้าเสียงเกมดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เครื่องไม่มีความพอดี ไปครับ ลุย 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 ลุยเลย ไปเลยโพไซดอนโพไซดอนวะ ไปเลยโพไซดอนเนาะโอ้โหเอาต่อมา นี่ ใช่เดี๋ยวผมฝากเพจหน่อยแล้วกัน เนี่ย ทั้ง YouTube ทั้งเพจในเฟซ เต็มหมด ไม่มีอะไรทำ ว่าง ว่างมาก เบื่อมาก หาอะไรทำเล่นๆ แต่จริงจัง เย่ ต่อไป นี่ได้นะครับ งี้ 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 นี่เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรของเองอะ ต่อไป ยิงนะครับ แชมเปญยิงทีนี้ไป ฐานนี้ไปครึ่งเลย โอเค ต่อไป ต่อไป อาจจะพูดน้อยลงนะครับ เพราะว่าง่วง เพราะว่าผมนี่ก็เพลียมาทั้งวันแล้ว แต่ตอนเช้าก็ทำงานแล้วก็ได้นอนแป๊บหนึ่ง นอนตื่น10โมง จากนั้นก็เล่นเกมได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หลับคาโทรศัพท์ นั่นไงกบ นั่นไงกบ สาธุประสังทำจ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 ัง ถ้ามีโชคดีมีจริงก็ขอสุ่มกบได้สักตัวนั้นหน่อยเถอะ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  เพราะว่าขี้เกียจล็อกอินพรุ่งนี้อ่ะ เราไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำจริงๆครับ ไม่งั้นผมคงไม่พัดหรอก ถ้าผมเดี๋ยวลองเอาขีปนาวุธยิงใส่ อู้แรงอยู่ เมื่อกี้โดนขีปนาวุธ ขี้ปนาวุธ นะ หรือว่าโดนแชมเปญยิง แชมเปญ โอเคนะครับ เอานะครับ กบ8ดาวอันตรานะครับ เราต้องวงตัวนี้ไหมครับ ไม่ใช่ดิ วง8ดาว ย่อ ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาซื้อรอบเล่นอีกหนึ่งรอบ ผมก็ขอไปเคลียร์ด่าน 5 4 3 2 1 ก่อนนะครับ ก็จะเอาแบบจบแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ขี้เกียจทำสปีดคลิปอะ ขี้เกียจมาก ไม่มีโปรแกรมทำด้วยแหละ สตันเลย ถ้าถามว่าผม cast เกมอะไรบ้างก็ cast ทุกเกมครับ เกมอะไรอยาก cast ก็ cast นะครับ ถ้ามีเวลาว่างมากก็ เลย Line Rangers นี้ตั้งแต่กลับมาเล่นก็ประมาณเดือนครึ่งได้แล้วมั้งครับประมาณ 45 วัน ประมาณ 40-50 วันแถวนั้นแหละ ก็ถือว่าเร็วนะครับ จาก เล่นมาจนถึงอันตราโดยใช้เวลาประมาณนั้น ประมาณเท่านั้น เร็วหรือช้าวะ ช่างเถอะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นเก่าจาก SS1 แต่ว่า รหัสก็คือต้องบอกว่าแบบยังไงครับ ตัวไม่สนใจครับตอนนั้นลบลายทิ้งลบลายขว้าง คิดถึง SS1 อ่ะ อยากกลับไปเล่น สนุกนะครับ ตอนซีซั่นที่1อ่ะ Line Rangers มีแค่ตัว5ดาว ยังจำ ถ้าคุณเคยเล่นคุณก็ต้องจำวิธีนี้ได้ โดยการใช้ตัวต้านประมาณ4ตัว แล้วก็กองหลังประมาณ1ตัว 8ดาวเข้าตัวแรกก็คือแกะกับตัวอะไรวะ ไม่รู้สิ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่8ดาวเข้าตัวแรก ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะมันโหดมาก โหดเกินไปเลยล่ะแกะ แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นตัวที่เป็นสายว่องไวไปซะงั้น เมื่อก่อนเป็นสายไหวพริบ ไม่ใช่ไหวพริบดิ เมื่อก่อนมันเรียกสเปซ ใช่ ถ้ามีรหัสเก่านะ จะโม้รถซะหน่อย <laughs> รถ4ดาวในตำนาน รถ4ดาวในตำนานนะครับ โอเค ด่านที่5 นี่เรามาโม้หรือเรามาทำอะไรครับ เราไม่รู้เหมือนกัน แค่อยากจะโม้ว่าเคยเล่นตั้งแต่ <laughs> ต้องบอกว่าแค่อยากจะโม้ตั้งแต่ว่าเคยเล่นตั้งแต่ SS1 ไม่ครับ นี่ผมพูดเล่นนะครับ ผมเคยเล่นจริงๆ ฮะ มันเกี่ยวอะไรกับพูดเล่นเนี่ย ช่างเถอะ พูดมากลาภหาย เกี่ยวอะไรกับพูดมาก ไม่รู้เหมือนกัน นี่พูดกับตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานะภาวะเศร้า เลยอดเต้าใครทุกคน มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่ช่างเถอะ ถ้าถามไม่อัดป้อนไม่เลิงเลยยังไม่มีแหวนปีกนางฟ้าเอาแหวนปีกนางฟ้ามา เอาแหวนปีกนางฟ้ามา พรุ่งนี้ล็อกอินอีก1วันนะครับวันนี้ที่วันที่26ก็ถ้าถามว่าชื่อเพลงอะไรก็ตามนี้นะครับ โอเค ตามนั้นเลยครับ ก็ว่าจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแต่ผมก็ลืมไปคิด ลืมครับลืมขอโทษด้วยครับ หาวเริ่มง่วง เงียบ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  ไม่ได้นะครับเราสรุปแล้วเราก็ไม่ได้กบเหมือนเดิม กบเอ้ยกบจ้ากบเอ้ยกบจ้า ได้ยินไหมว่าเฮีย ขนนกใช้ stage ทั้งหมดไม่ใช่ stage เรโอนาร์ดนี่ก็คือใช้ทั้งหมดประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดเวลาขอคิดแป๊บ3 3 6 6 6 12 18 8บวก18ประมาณ36ขนนกใช่ปะวะใช่ปะวะแป๊บขอคิดใหม่36 16 18 8ใช่มั้งมั้งนะ มั้งนะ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  น่าจะใช่แหละมั้ง ด่าน1ถึงด่าน1 1 6 6นี่เรามาโชว์ความโง่ในการคิดคณิต โอ้โห6แล้วก็12แล้วก็18ก็36ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ดิ6 12 6 12ก็18 8บวก18ก็36ก็ถูกแล้วนี่ก็ถูกแล้ว36แสดงว่าขนนกจะเหลือ50อันพอดีนะครับ ถ้าผมเล่นไม่50ก็11อันนั่นแหละ โอเคต่อไป ไม่ได้ก็ช่างมันไม่ได้ก็ช่างมัน โอเคนะครับพอดีพอเล่นอีกด่านหนึ่งก็จะเหลือ56แล้วก็เล่นได้อีก3ด่าน โอเค ต่อไป ลงคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยว แต่ว่าถ้าลงคลิปผมจะดูเมคกับอะไรอีกอะ นะเมคมันกดมันโหลด น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ตอนนี้ก็หิวข้าวหิวมากด้วย ว่าคนนอนดึกจะทำให้อ้วนนะครับ ผมเชื่อแล้วว่ามันทำให้อ้วน มันอ้วนขึ้นครับมันหิว หิวจากนั้นก็จะลงเดินลงไป ข้างล่างบ้านแล้วจะเจอเบเฟ่ไม่ใช่เบเฟ่ จะเจอขนมบางสิ่งบางอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะจากนั้นผมก็เอามากินหมด ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ด่าใครกินขนมกู เยี่ยม ยอเย็นครับยอเย็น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  มุกไปหาพาเพื่อนเครียด นะครับ ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย ดูครับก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 บสักตัวมันก็ยัง เล้งน้ำใจไม่คิดจะให้ โอ้ยเกม Line Rangers เขาบอกว่า มึงดวงหมดแล้ว ต้องทำบุญสักหน่อยดวงถึงจะมาไม่เกี่ยวอะไรกับทำบุญ ปกติก็ทำอยู่แล้วนะบุญ ต่อไป ว้าไม่เคยสุ่มได้กบแบบดาวเลย โอเคต่อไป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  ต่อไป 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 สู้ต่อไปอย่าได้ถอยถอย โอเคต่อไป ดูนะครับวันนี้เราจะได้กบสักตัวไหมอาทิตย์เมื่อไม่ใช่อาทิตย์เมื่อวานรู้สึกว่าได้ไปตัวหนึ่งสินะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ได้ไปตัวหนึ่ง รีโอนาดอันตรา5ดาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่แหละโอเคต่อ ชนะแล้วอ๋อ ต่อไป ด่าน2หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับถ้าเล่นอีก3ด่านก็จะเหลือ มันใช้ทั้งหมด36คนเนาะในการเคลียร์ stage ทั้งหมดนะครับ ซึ่งใช้เวลาคิดประมาณ5นาที <laughs> คิดแค่นี้คิด5นาที เงิบ ต่อไป รีบพังฐานโอเค อยากดูรักไร้เสียง The Silent อ่ะ ไม่ใช่ The ดิอ่ะ Silent Voice <laughs> อยากดู ไปโรงหนังไม่ได้ ใครไปงาน GLS บ้างครับ ถ้าเจอผมไม่ต้องทักนะครับ เพราะคุณไม่รู้อยู่แล้วผมเป็นใคร นี่ที่พูดเหมือนคุณจะดังขนาด คนจะมาทักเลยเหรอ เออ ถ้าอยากจะดังก็รอไป10ปีครับ10ปีครับ10ปี อย่าบอก10ปีหรือ10ชาติดีกว่า สบายอ่ะจะได้ โอเค จบแล้ว ใช่ใช่ใช่ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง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  กบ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  โอเค หลังจากที่เราเล่นหมดแล้วครบแล้วครบแล้วนะครับ เราก็จะมาเดี๋ยวจะคันจมูก หลังครบแล้วเราก็ ซื้อนี่ หนึ่งรอบเพื่อความคุ้ม แต่ก็เสียเพชร5เพชรมันคุ้มตรงไหนฟะคุ้มมากเราก็ไปเลยกันดีกว่า <sighs> ไม่เครียดไม่ท้อ สู้ต่อไปและจะถึงฝัน ถ้าสู้ไม่ไหวก็หยุดพัก ไม่ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือก็ถามว่าผมบ่นอะไรผมก็ คิด คิดคล้ายๆกลอนหรือคำคมหรืออะไรสักอย่าง คิดไว้ใส่ใต้นี้ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ตัดคลิปแบบมีตึ้งเอฟเฟกต์ตึ้ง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  ขี้เกียจครับ แล้วก็ ขี้เกียจศึกษากับคอมกากมากขี้เกียจทำในโทรศัพท์ด้วย ขี้เกียจโหลดขี้เกียจทุกอย่างขี้เกียจ ขนาดอัพนี่ยังขี้เกียจเลย แล้วจะถ่ายทำไมก็ขี้เกียจอะ แล้วยังไงอะ ผมขี้เกียจอะ ผมขี้เกียจ <laughs> อยากได้เอ็ดเวิร์ดเอริก เอริกนะครับเอริกไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำมีแล้วเนี่ยนี่ โอ้ย เอ็ดเวิร์ดเอริกอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ เฮ้ โลภมากลาหายนะครับโอเค เดี๋ยวไปปลุกพ่อดีกว่า โอเคได้5ดาวเช่นเคย เราเล่นอีกด่านนึงครับเราจะกดรัวครับเราเชื่อว่าเราจะได้หอมใหญ่แน่นอน 100% อะไรเข้าหน้า ไม่รู้อะไรเข้าหน้า โอเคนะครับ ถ้าอยู่ผมหลับไปนี่ก็อย่าแปลกใจ หลับไปและถ่ายคลิปนี้คืออะไรที่แบบ คุณเคยไหมเล่นเกมอยู่ดีแล้วหลับคาโทรศัพท์ทั้งที่ยังคุยกับเพื่อนอยู่ ว่าไปทางนี้ทางนู้นทางนี้ทางนั้น โอเคชนะแล้วนะครับ เราเชื่อว่าเราชนะแล้ว เราเชื่อว่าเราชนะแล้วปราบนั่นไง โอ้ย <sighs> รอเวลานะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากแล้วกัน ได้เงินมา2ล้าน ประมาณ2ล้านนะครับ เล่นเนี่ย ใช่เหรอ2ล้าน 2ล้าน อัพอะไรไปได้ ไม่มีอะไรอัพ มาโม้หรือว่ามาโชว์ความกาก โชว์ความกากนะครับ ดูฐาน ดูฐาน นี่อัตราไป25ฐาน ขี้เกียจนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอเค ถ้าก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไปเขาก็พูดแบบนี้ นี่ที่บอกเป็นกำลังใจนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับ เศร้า เรื่องมันเศร้า โอเค EP โอเค จะพูดอะไรลืม อยากจะฝากเพจอะครับ อยากได้คำคมกวนๆ เศร้าๆ เมาๆ หรือยังไงก็ไปพิมพ์ได้นะครับ อนิเมะ MMMTT หรือว่าในเฟซพิมพ์เข้าไป อนิเมะ มันแตกต่าง มันแตกต่างก็คือที่ผมจะเขียนให้ยาวกว่านี้ แต่มันเขียนไม่รู้จะเขียนยังไงดี ผมก็เขียน อนิเมะมันแตกต่าง จะบอกว่า ถ้าแบบอธิบายยาวๆก็เป็น อนิเมะมันแตกต่างจากโลกความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบลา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  โอเคจบ ไม่มีอะไรมาก <coughs> ที่ผมพูดอะไรของผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ